ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ และในวันนี้ เปียจะมาเล่นเกม Sara's School Like นะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องเปีย Lovely Glow Up ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ท่าทางพี่ชายดูดีใจนะ ที่จะได้ไปโรงเรียนเนี่ย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฮะ โอ้ ก็ไม่มีนี่นา เปล่านะ ถ้าดูก็รู้แล้วน่ะ ต้องมีเรื่องที่ไม่ได้บอกฉันแน่ๆเลยใช่ไหม เออ จริงๆแล้วพี่กำลังจะมีแฟนน่ะ แต่ว่าถ้าหากบอกไปแล้วก็ เธอต้องตกใจแน่ เฮ้ย ฉันรู้จักพี่มานานแล้วน่ะ รู้ว่าพี่น่ะไม่รู้จักปฏิเสธคนอื่นซะบ้าง แต่ฉันเนี่ยก็ไม่อยากให้พี่ไปคบกับพวกคนนิสัยไม่ดี รู้ไหม บอกมาเถอะนะว่าเป็นใคร โอเค ได้ ใครอะ เธอชื่อว่าอาการิน่ะ อะไรนะ บ้าเอ้ย ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้ ไม่ ยายคนนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ยายนี่น่ะ รู้ไหม ยายนั่นน่ะ มันชอบรังแกคนอื่น นิสัยก็เลวทราม นี่มันเลวร้ายสุดๆเลยนะ เชื่อฉันสิ ซาร่า พอสักทีเถอะ บอกแล้วไง เธอจะต้องไม่ชอบน่ะ ฉันขอโทษ ฉันแค่จะบอกว่าพี่ไปคบกับอาการิไม่ได้ ไม่ใช่ไอเดียที่ดีแน่ เมื่อปีก่อนน่ะ ยายนั่นก็มาล้อเลียนฉัน แถมยังชอบเอาเรื่องของคนอื่นไปซุบซิบนินทาเลย ไปซุบซิบนินทาทั่วเลยนะ พี่ก็พอรู้นะ เขาเนี่ยอาจจะมีนิสัยไม่ดีบ้าง แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ พี่พูดถูกนะ เธออาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ แต่บางทีเธออาจจะเหมือนเดิม หรือแย่กว่าเดิมก็ได้นะ เออ ช่างเถอะน่า ทำไมเราต้องเดินไปโรงเรียนด้วยกันล่ะ ก็เพราะว่าฉันเป็นน้องสาวของพี่ไง วิโซมะเดินหนีไปแล้ว โซมะ โอเคเลย มาแล้ว ซาร่ากำลังไปไหนสักที่นึงนี่แหละ อ้าว อาการีนี่นะ นี่นะหัวเราะเว้ย เปียขอปิดเสียงเกมนะคะ ถ้าเปิดเสียงเกมไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย เธอต้องการอะไรจากฉัน เธอมันน่าสมเพช เอาจริงดิ ระวังตัวไว้ดีกว่านะ อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย ดูนี่สิ ไม่อยากจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวก่อน เธอมีเรื่องกับฉันอยู่แล้วนี่นา แกต้องการอะไรจากฉัน อ้าว ไม่ใช่เธอรู้อยู่แล้วเหรอ ฉันมาที่นี่เพื่อพังชีวิตของแก และคนที่จะโดนต่อไปก็คือ พี่ชายของแกไง <laughs> ก็คือเขากำลังหัวเราะอยู่แต่ที่เปียบอกนั่นแหละ ปิดเสียงเกมไว้ โอเค ได้โปรดขอร้องล่ะ อย่ามายุ่งกับฉัน ได้โปรด พอสักที หุบปากนะ หุบปาก หุบปาก ฉันจะไม่ให้พวก เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ถึง พูดผิดวันหนึ่ง ฉันจะไม่ให้พวกแกรังแกฉันอีกแล้ว ไปกันดีกว่า โอ้โหย โอ้ย มีด หยุด หุบปาก ดู ชามิโล ฉันมาเรียนสาย เรียบร้อย พระเจ้า ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันขอโทษ ชามิโล ได้ยินหรือเปล่านะ ฉันจะทำยังไงดี ถ้าหากพวกนักเรียนในห้องออกมาตอนนี้แล้วก็ ฉันต้องเอาศพของชามิโลไปซ่อนที่ไหนสักแห่ง บางทีเอาเจ้าหมอนี่ทิ้งไปในทะเลแล้วกัน เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไงเนี่ย มาแล้วนะคะ อันนี้คือโหมดสอนเล่นนะทุกคน พระเจ้าไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันกำลังทำแบบนี้อยู่ เอาล่ะ อย่างแรกเลย ฉันต้องทิ้งมีด เขาจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะทุกคน ให้กดค้างไว้ ฉันอยู่ที่ไหน นี่ คน นี่มาแล้ว ฮึบ ฮะ นี่ฉันฝันอยู่เหรอ นี่นะคะทุกคนเราต้องเดินไปเนาะ น่ากลัวนะเนี่ย เป็นแบบพื้นดำๆอะเนาะ เหมือนความเว้งว้าง นี่นะ เรียบร้อยนะคะ ฉันทำได้ เฮ้ย วันนี้ชามิโระมาโรงเรียนหรือเปล่านะ ฉันไม่เห็นเขาเลย ไม่อะ แต่เขาส่งข้อความมาบอกฉันนะ ว่าจะมาสาย หมอนั่นก็มาสายตลอดนะ ลองส่งข้อความไปหาเขาสิ ฉันส่งไปแล้ว แต่เขาไม่ยอมตอบ โอเคทุกคน โอ้พระเจ้า นี่ฉันต้องมาเจอกับเรื่องอะไรเนี่ย หรือว่าฉันควรจะไปมอบตัวดี มันเป็นอุบัติเหตุนี่นา พวกเขาคงไม่จับฉันเข้าคุกหรอกใช่ไหม ไม่ แต่แบบนั้นคงแก้ตัวไม่ได้หรอก ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริง ทำไมฉันต้องเอาศพไปซ่อนด้วยล่ะ เดี๋ยวนะ ทุกคนเราข้าม นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้ว ชามิโระไม่ควรต้องตายเลย แต่ว่า ไอคนที่มันสมควรตายน่ะ ก็คือพวกนั้น ทุกคน <laughs> อีนี่ อีสองคนนี้น่ะ มันจะบูลลี่คนทั้งโรงเรียนเลยหรือไง เอาล่ะ ฉันต้องเข้าห้องเรียนก่อนดีกว่า มาแล้ว อุ้ย เราฆ่าคนไปหนึ่งคนแล้ว เป็นฆาตกรโดยที่ไม่รู้ตัวซะงั้นทุกคน เฮ้ย ฉันควรไปหาเพื่อนของอาการิดูซิว่าเขาเนี่ยจะไปไหน เพื่อนของอาการิก็คือมิซากิหรือเปล่านี่ นี่เลยนะคะ โบแดงเนี่ยคือมิซากินะ นี่เราต้องตามในนี่ไปเว้ยมิซากิ วิธีแรกที่เราจะมากำจัดนะคะนั่นก็คือ เอาล็อกเกอร์ทับหัวนางนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยขอไปเอาบุหรี่ก่อนนะคะเราต้องใช้เนาะ ปึ๊บนี่ นะเดี๋ยวนะ ฉันจะมาขอโทษนะที่ฉันแกล้งเธอ เดี๋ยวนะเดี๋ยว แต่เธอก็ยังเป็นเพื่อนกับนี้นั่นฉันโดนบังคับ เอ้ยเดี๋ยวอ่านไม่ทันแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเธอเคยบูลลี่ฉันมาก่อน ก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็นซาร่า งั้นเหรอ อันนี้เราอยู่ไหน นี่เลยบ้าเลย เดี๋ยวนะเราขอไม่อ่านแล้วกันนะอ่านไม่ค่อยออก ก็คือสรุปง่ายๆแล้วก็คือ มิซากินะคะยอมเข้าร่วม เป็นแก๊งบูลลี่กับอาการิเพราะว่าไม่อยากโดนบูลลี่ จากนั้นเนี่ยพวกเขาสองคนก็มาบูลลี่เราแทนนะคะทุกคน นี่แกนี่มันนะ นี่ ฆ่าแก แต่ว่าเราก็ไม่โทษเขาหรอกเขาไม่ผิดนี่ แต่การแก้ปัญหาของเขาเนี่ยมันดูแบบว่า มันผิดอะทุกคน ว่าไหม เหมือนว่ามิซากิไม่อยากจะแกล้งคนอะแต่นางต้องทำอะเพราะว่า นางโดนบังคับเว้ย อย่าลืมมาหยิบมีดด้วยนี่ เจอ นี่ลืมมาเลย โทษนะที่มาสายนะ ถ้าเราอ่านไม่ออกเนี่ยเราก็จะมโนเองนะคะทุกคนว่าพวกเขาเนี่ยคุยอะไรกัน เธอตามฉันมาหน่อยได้ไหมอ่ะฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ นี่นะคะเราก็ตามมาเลยเราคิดว่ามิซากิเนี่ยโคตรสวยนะสวยกว่าอาการิด้วยซ้ำ ชื่อก็พอด้วยนะ นี่จริง นี่ แล้วก็มาแอบฟังเขาคุยกันอย่างมิดชิดนะคะทุกคน เขาไม่เห็นเราแน่ๆเลยว่าเราแอบฟังนะคะทุกคน นี่ เลิกคุยกันสักทีได้ไหม นานเกิน เฮ้ยผู้ชายหัวน้ำเงินนั่นคือใครน่ะ เขามองเราตลอดเลยนะฉันรู้สึกไม่ดีอ่ะ อีไอหมอนั่นน่ะเหรอมันเป็นพวกติดหมอมันตามจีบ พวกเราหน้าตาก็น่าเกลียดอย่างน้อยฉันก็ชอบคนรวยนะ แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะชื่อโซมาหรือเปล่าเธอชอบเขาไหมหรือว่าแค่หลอกใช้เขา เขาพูดถึงพี่ชายเรา หมอนั่นก็โอเคนะฉันเบื่อกับการคบกับคนรวยแล้วล่ะ อาจจะไม่ใช่สเปคฉันเท่าไหร่แต่ว่าหมอนั่นน่ะหลอกง่าย ตามใจ ไปท่านเนี่ยไปยืนสูบบุหรี่ดีกว่านะ ทุกคนดูนะ เฮ้ย ไอ้น่ารังเกียจ นี่นะ โอ้โห ทุกคน ยังโหด นี่นะคะทุกคน ชึบ ทิ้งไปเลย อู้ ให้ทิ้งของดีอยู่ตรงนี้เนี่ย เรียบร้อยนะคะทุกคน <laughs> อย่าไปเก็บบุหรี่นะคะทุกคน ทิ้งแล้วอาการิเห็นห้ามไปเก็บมา ไม่อย่างนั้นนางจะไม่เก็บอีกแล้ว ต่อจากนี้เนี่ย ต่อไปนะคะเราเนี่ยก็ต้องขึ้นไปชั้น 2 ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามาที่ห้องตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มายืนที่ล็อกเกอร์ตรงนี้ ให้อาการิมานะคะทุกคน นี่อาการิมาใช่ไหม แล้วก็ผลัก ปึ๊บ ฟืบ อุ้ย ผู้หญิงคนนี้เห็นมอง โป๊ะเขาให้ อ้าว เธอเห็นเหรอ ช่างเถอะค่ะ ถ้าเขาไม่สู้แล้ว แล้วก็ได้อยู่ หูย อาการิหัวขาดเลย แต่ว่าเราเนี่ยต้องอุ้มศพนางไปทิ้งด้วยนะคะ นางนั้น ขอโทษนะนาย นายไม่สมควรตาย ขอโทษจริงๆนะ ฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ เอ้ยเดี๋ยว เราเนี่ยต้องมาจัดการคนตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเห็นเราเนี่ยอุ้มศพเด้อ ฉันไม่อยากจัดการเธอเลย ขอโทษนะ ฉันว่าฉันต้องฆ่าเธอ เธอด้วยเหมือนกัน เข้าใจไหม นี่นะ เรียบร้อย ที่จริงเนี่ยเราผลักนางตกน้ำก็ได้นะ แต่ว่าเอามีดแทงเนี่ยตายแน่ๆ จึ๊บ ขอโทษนะเธอ ลาก่อนนะ ตูม แล้วก็ไปเอาศพสองคนนั้นมานะคะ ตูม แล้วก็ตูม เปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างมือ ฆ่าคนอีกสักหน่อยก็แล้วกัน ลาก่อนนะน้องหัวเขียว นี่แน่ แล้วก็เล่นกับแมวเพื่อลดความคลั่งนะคะทุกคน แล้วก็ไปเข้าห้องเรียนได้เลยนะคะ เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อไปที่วิธีที่ 2 เลยนะคะ วิธีนี้ค่อนข้างแบบว่าซับซ้อนนิดนึงเนาะ วิธีที่สองนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปเอามีดด้วยนะ นี่ใครจะเลือกวิธีไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่า Pia คิดว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ยง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วยนะคะ พอหยิบมีดเสร็จก็ไปฟัง มิซากิขอโทษเพื่อนแล้วก็ฟังมิซากิคุยกับอาการินะคะ โอเค ข้ามไปเลยเนาะ เอาแล้ว โอ้ยดูกี่ทีกี่ทีนี่ก็น่าสงสารอยู่ดีนะคะทุกคน วิ วิหลับตาเลยเหรอ เธอไม่คิดจะสงสารเพื่อนเลยเหรอฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องมากดคุยกับเจ้าหมอนี่ด้วยนะคะ เฮ้ย เธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ถ้าตกหลุมรักอาการิใช่ไหม แน่นอน ฉันถึงได้ตาม stalker เธอไง ยังไงก็เถอะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันคิดว่าฉันช่วยเธอได้นะ ถ้าเธอมีทองสักเส้นแล้วก็ ใช่ แต่ว่าบ้านฉันจนมาก ไม่มีเงินซื้อหรอก แต่ถ้าฉันหามาได้ล่ะ เฮ้ย ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไร ฉันโอเค โอเคนะคะ ผู้ชายคนนี้ปฏิเสธความช่วยเหลือของเรา แต่เราก็ต้องช่วยอยู่ดี หรือว่าอย่างนี้ก็ตาม เราต้องขึ้นมาชั้นสองตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เลี้ยวมาห้องนี้ห้องที่เราผลักล็อกเกอร์ใส่หัวนางนะคะ แล้วก็มาคุยกับหัวส้ม ไง ซาร่า มีอะไรให้ช่วยเหรอ ฉันอยากจะได้ทองสักเส้นน่ะ นายมีไหม มีสิ แต่ว่าเป็นทองปลอมนะ นั้นมันอยู่ไหนล่ะ มันอยู่ตามกล่องในโรงเรียนน่ะ เธอลองไปหาดูนะ อ๋อ โอเค ขอบใจมาก อ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็เลยมโนว่าเขาเนี่ยคุยอะไรกันนะคะทุกคน อือฮึ อยากรู้ว่ากล่องตรงนั้นเนี่ยมันเปิดได้ไหมอะนึกว่ากล่องตรงนี้จะเปิดได้ซะอีก แต่ก็ไม่ได้นะคะทุกคน มันจะมีอยู่ 5-6 กล่องที่มันจะให้เราไปเปิดนะคะทุกคน นั่นก็คือใต้บันไดทางขึ้นตรงนี้ก็จะมีห้องเล็กๆอยู่นะคะ ให้เราเปิดไปชึบไม่มีก็เปิดอีกชึบไม่มี แล้วก็กล่องในห้องสมุดอีกกล่องหนึ่งชึบไม่มี แล้วก็ข้างบนอีก2กล่องนะคะ นี่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มาห้องเดิมก็จะมีอีก2กล่อง นี่ ตรงนี้ฮึบไม่มี อยู่กล่องนี้ชัวร์ฮึบอ้อนี่นี่นี่จริงด้วย แล้วก็เอาไปให้ผู้ชายหัวน้ำเงินคนนั้นนะคะ Pia ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ ชื่อ นี่ นาย นายเนี่ย เอาทองนี่ไปนะ ว้าว ขอบใจมากนะซาร่า ด้วยความยินดี ฉันเกรงใจเธอจังเลยอ่ะ แต่ก็ขอบคุณนะ หวังว่าฉันจะตอบแทนเธอบ้างนะ ไว้เจอกัน เอามันโนเองนั่นแหละ ทำไมเขาตัวเตี้ยวะ อุ๊ย อาการิ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ เธอช่วยตามฉันมาหน่อยก็ได้นะ ก็ได้ ฉันก็ไม่มีเวลาว่างทั้งวันหรอกนะ โอเค สงสัยนางอาการิเนี่ยเห็นทองในมือนางหัวน้ำเงินก็เลยตามมาสินะ นี่นะคะโลกเงินชัดๆ เอามีดมาพร้อมใช่ไหม โอเค ตอนนี้ต้องมาแบบว่าดักฟังตรงนี้นะคะทุกคน โอเค มาแล้วมาแล้ว ดูท่าแอบฟังเลย อุ้ย อย่างเฟี้ยวเลย อือฮะ อาการิ ฉันอยากจะบอกเธอมานานแล้วนะ ตั้งแต่ฉันย้ายเข้ามาเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันหลงรักเธอมาก ฉันก็เลย stalker เธอเพื่อความปลอดภัยของเธอเอง เธอเป็นแฟนฉันได้ไหมอ่ะ นะ ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอ อาการิ ฉันรักเธอ รักมากกว่าใครซะอีก ไม่อ่ะ ไม่เหรอ ทำไมอ่ะ คน เฮ้ย คน อือฮะ ฉันเอาทองมาให้เธอนะ ไม่ ผู้ชายเนี่ยไม่ใช่สเปคฉันหรอกนะ เอ้ย เอ้ย พี่ เปียจะพากว่า ผู้ชายรวยไม่ค่อยเป็นสเปคของฉันอะ เฮ้ย ฉันขอโทษนะ อากาลิ เฮ้ย ทำไงดีอะ ซาร่า โอเค เดี๋ยวฉันจัดการเอง ขอโทษนะ อากาลิ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองตามผู้ชายคนนี้ไปดูนะคะว่า ไปไหน เขาไปไหน เว้ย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  เร็ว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  ไปไหนอะ นี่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  อย่าบอกนะออกโรงเรียนอะ เฮ้ยจริงด้วย กลัวจนแบบว่าออกโรงเรียนไปเลยเหรอ ดูดิ แต่ว่าภารกิจของเราเนี่ยต้องไปจัดการนางนั่นนะคะ เฮ้ย คิดว่าแกจะมีแย่ง โซมะไปได้เหรอ ไม่มีทาง สถานที่ก็เป็นใจให้ฉันเหลือเกินไม่มีใครเลย แกสมควรตาย แกน่ะ บังอาจมาแย่งผู้ชายของพี่ของฉัน และแถมยังมาทำลายชีวิตฉัน กับพี่อีก แกมันไม่ควรอยู่ นี่แน่เรียบเลย โอ้ยทนท่าแบบว่า ท่าสวยนะเธอ เฮ้ยนางนี่เป็นคนแรกว่ะที่ตายแล้วไม่ตาเหลือกใส่เราทุกคน เออ ทุกคนมีผู้ชายหัวเขียวเดินผ่านนะคะ ต้องให้เขาไปก่อนนะ นี่ตูม ทิ้งมีด ฮึบ ล้างมือ ฮึบฮึบฮึบ เปลี่ยนเสื้อผ้า อุ้ยชมรมวิ่งอย่ามายืนคุยกันตรงนี้นี่เอง แล้วก็ต่อไปนะคะเราเนี่ยต้องเข้าห้องเรียนนะคะทุกคน เพื่อ ได้ฉากจบนะคะ มันจะได้จบที่กะลินะ นี่นอนนะคะว่าสมควรตายแล้ว ทุกคนเราเห็นยันจังทุกคนนู่นนู่น นี่นี่นี่ยันจังทุกคนทรงผมที่ใช่เลยแล้วก็ ชุดนักเรียนนั้นนี่มีอยู่ในเกมยันเดเระทุกคน และนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นทาโร่เลยอะนี่เสื้อแดงอะเหมือนทาโร่เลยอะทรงผมที่ใช่มาก เฮ้ยมียันจังกับทาโร่ด้วยรุ่นพี่ ยันจังอายาโนะ อายาโนะกับยันจังเนี่ยคนเดียวกันนะทุกคน เฮ้ยอายาโนะสัมพายเฮ้ย สัมพายแปลว่ารุ่นพี่ พี่ทรงผมใช่เลยอะทุกคนดูดิ ทาโร่อายาโนะ อุ้ยดิ อี ใช่เลย อุ้ยมีอายาโนะกับรุ่นพี่ด้วยทุกคน โอ้ย ว่าไงมิซากิเลยนะฉันทำไมอะ มาเลย โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ